เรือใบสีฟ้าครับ ตามที่เป๊ป กวาร์ดิโอล่าแกก็ได้พูดออกไปนะครับ มีแต่คนถามว่าเออผิดหวังหรือเปล่า จะทำยังไง เป๊ปบอก โอ้โห มันไม่ใช่ fairy tale นะ
อืม
แม้จะได้แชมป์เดียวเขาก็ตามแผนเดิมก็คือมีขบวนพาเหรด
ใช่ค่ะ คือเขาประกาศกันไว้ตั้งแต่ก่อนนัดชิงแล้วนะคะเพราะว่ากำหนดการขบวนพาเหรดของแมนเชสเตอร์
ฉลองแชมป์ ครับ
ซิตี้เนี่ยออกมาตั้งแต่ตอนที่เขาได้ สี่ สมัยรวดเนาะสำหรับพรีเมียร์ลีกตอนนั้นเนี่ย
อ่า
คือการที่เป็นทีมแรกในเกาะอังกฤษที่สามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ สี่ สมัยติดต่อกัน มันก็เป็น history maker ก็คือเป็นประวัติศาสตร์ได้ถูกจารึกเอาไว้แล้วนั่นก็ยิ่งใหญ่เพียงพอกับการที่จะมีขบวนพาเหรดเกิดขึ้นแล้ว
ครับ
ใช่ไหมคะหน้าตาคุณดูไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่
อืม โอ้ย อ๋อเห็นด้วย เห็นด้วย เห็นด้วยอยู่แล้ว
อ๋อ
ก่อนเข้ารายการแซวเล่นว่าแบบเอ้ยยังฉลองเหรอ
อ๋อ
ความจริงเหมือนที่เป๊ป กวาร์ดิโอล่าบอกด้วยประการทั้งปวงเลยครับว่าโอ้คุณคิดว่าปีหนึ่งมันจะต้องได้ double แชมป์ ปีหนึ่งมันต้องได้สามแชมป์ตลอดเลยเหรอ ปีที่แล้วผมได้มาสาม
อืม
ปีนี้ผมก็ถือว่าผมได้บอลลีกนะ คืออันนี้คือเขาพูดหลังที่เขาไม่ได้แชมป์
ค่ะ
เอฟ เอ
อือหือ
เพราะฉะนั้นแกบอกว่ามันก็เป็นซีซั่นที่ประสบความสำเร็จอยู่แล้ว คุณจะถามผมทำไมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
โดนจี้จนหงุดหงิดเหมือนกันนะฮะกวาร์ดิโอล่า เพราะว่าบอลมันคือบอลแพ้หลังเกมถึงแม้ว่า
ค่ะ
เขาจะได้ไปหนึ่งใบยังไงมันก็เอาจริงมันก็มีอารมณ์แหละ
อืม
นักข่าววันนั้นก็ไม่พอกันทั้งคู่เลยนะครับ
โอ้โห ไม่มีใครที่ไม่โดนจี้เอาอย่างนี้ดีกว่าหลังเกมนะชิง
เออก็จริง
เอฟ เอ ครับ แม้กระทั่งอ่ะฝั่งเป๊ปเองก็โดนจี้หนักหรือว่าตอนที่เขาถอดเควินเดอบรอยน์ออกอ่ะจังหวะนั้นก็เป็นจังหวะที่ทำให้เขาโดนสื่อถามเหมือนกัน
เออ อืม อ่า
คือโอเค
โอ้ยังต้องถามอีกเหรอฮะ
เราเห็นแหละว่าเควินเดอบรอยน์กับเป๊ปเนี่ยมีสัมพันธ์ฉันพ่อลูกที่ดีมากๆพ่อลูกผูกจิตมากๆ
<laughs> โอ้โห
แล้วก็โอเคมันก็จะมีหลายๆคนมองว่าเฮ้ยคุณกล้าถอดคนอย่างเควินเดอบรอยน์ออกมาเลยเหรอแต่นัดนั้นต้องยอมรับจริงๆว่าเดอบรอยน์เล่นไม่ดี
โอ้โห <laughs> ผมว่าใครก็ดูออกนะ แต่ก็คงตั้งกระแสกันไปอย่างนั้นอ่ะผมวันนั้นเควินเดอบรอยน์เล่นแย่มาก
อืม ค่ะ ใช่คือ
โก ดอท คอม ให้สองคะแนนอ่ะ
อืมก็โหดอยู่นะสองคะแนนนะแต่ก็แต่ก็ไม่ดีจริงๆค่ะ
เออ อู้ถ้าไปสืบดูจริงๆ คือตามที่ตั้งแต่นัดชิงแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วที่เขาให้นักจิตวิทยามาวิเคราะห์ว่าทำไมรอบชิงอ่ะเดอะบอยมักเจ็บ
อืม
เจ็บกระตุกมาสองฤดูกาลติดแล้วไง
ค่ะ
ใช่ป่ะ แล้วรอบที่ล่าสุดนี่คือโหเจ็บยาวเลยสี่เดือนเลยใช่ป่ะ
อือหือ
แล้วก็มักจะมีปัญหาในรอบ final ซึ่งในนัด
อืม
เอฟ เอ คัพนี่ก็เห็นชัดเลยว่าเขาเล่นไม่ออกเลยถูกไหมครับ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ ก็เป็นมาแบบนี้ ซึ่งไม่ได้ต่างอะไรจากบรูโน่ แฟร์นันเดสนะ ก่อนหน้านี้แต่บรูโน่เพิ่งจะมาพลิกชีวิต
อืม
แมนยูเข้าชิงเข้ารอบรองมานะบรูโน่ แฟร์นันเดสไม่เคยเล่นดีเลยเพิ่งจะมาเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
ที่แบบข้อมือซนแล้วกลับมาเล่นดีอย่างเงี้ย
อือหือ อืม ก็ยังใส่เฝือกใส่อะไรอยู่เลยเนาะ
เออใช่ใช่ อ่ะทีนี้เป็นไงฮะขบวนพาเหรดของเรือใบสีฟ้าก็ยิ่งใหญ่อยู่นะ
อ่า ยิ่งใหญ่ค่ะ
ครับ
แต่ว่าตัวตึงเนี่ยนะ มันก็จะไม่ใช่ใครที่ไหน ก็คือพ่อแจ็คกี่ลิตรไม่ใช่กรีลิชแล้ว
เอาอีกแล้วเหรอ
เขาบอกว่าแจ็คกี่ลิตร
กี่ลิตร
ที่ซดเข้าไปน่ะกี่ลิตรแหละ <laughs> ไม่ใช่กรีลิชนะ
โอ้โหเกือบตกรถบัสใช่ไหม
ใช่คือความซนของเขาไง
เปิดประทุน
เขาก็ยืน เขาก็แบบฉลองใช่ไหม เดี๋ยวมันจะเสียฉะเอ่อเสียสมญานามของขุนแผนเมืองแมน
อ๋อ ครับเอาโอ้โหเกือบล่วงสองรอบ
ก็ ใช่ค่ะ ดีที่ว่ามีเพื่อนไปคอยจับคอยประคองเอาไว้ได้
อืม
ไม่งั้นก็คืออ่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห
โอ้โห
รถขบวนรถเออเขาเรียกว่าอะไรนะ รถโค้ชรถบัสก็ออกตัวโดยที่เขาก็ไม่เห็นเนาะว่าข้างบนเนี่ยใครยืนใครทำอะไรอยู่บ้างพอแจ็คนี่เขาก็ยืนในระนาบเดียวกับเพื่อนไม่ได้ไงคะต้องปีนขึ้นไปให้มันสูงกว่าใครเขาหน่อย
เออ ไม่รู้ตัว โอ้โห
โอ้โห เกือบไปแล้ว เกือบไปตั้งสองรอบ
อ๋อ ใช่ครับ แหมรถแบบนี้นี่ มันจะมันจะมี
เปิดประทุน
คำพูดเป็นรถเปิดประทุนเนี่ย
อืม
เดี๋ยวภาษาอังกฤษมาแล้ว Con convertible car ประมาณนี้ไหม
Open Air ก็ได้ โอ้อืม
Open air อ่าแต่อังกฤษเนี่ยเขาจะไม่ไม่ได้เรียกรถบัส ที่ที่อังกฤษเออเรียกเป็นรถโค้ชเลยโค้ชที่เหมือนกับ
เรียกเป็นโค้ช ค่ะ
เหมือนกับภาษาฟุตบอลเลยนะ C O A C H เลย
อืม
นะครับอ่ะกรีลิชเองก็โดนวิจารณ์หนักมากนะครับ เพราะปีนี้
ค่ะ
ผลงานของเขาเนี่ยมีแค่ หก ประตูเองนะครับ หก ประตูในที่นี้คือยิงสามแอสซิสต์สามนะ
อือหือ
ซีซั่นเนี้ยแล้วเจ็บบ่อยมากจนคนเริ่มตั้งคำถามแล้วว่า
ค่ะ
โอ้โหดูแลร่างกายตัวเองไม่ดีหรือเปล่า เพราะว่าภาพลักษณ์มันไม่ดีอยู่แล้วไง
อืม
แต่ซีซั่นก่อนตอนที่ได้ treble แชมป์อ่ะไอ้สี่แชมป์เลยดิ ปีที่แล้วไอ้ปีที่แล้วสามแชมป์สามแชมป์
สาม ค่ะ
ไอ้ท่าที่กรีลิชเขาทำเหมือนคุณซีนานัทน่ะสรุปแล้วมันเป็นการถ่ายปกหนังนะ
<laughs>
มันเป็นการถ่ายปกของ
อืม
Amazon Prime เออ
ที่ทำซีรีส์อ่า
เราก็ว่าเฮ้ยทำไมมันจะต้องโอ้โหไททานิกอะไรขนาดนั้นอ๋อมันกันมันคือการจัดฉากนะเออ
ก็เป็นจุดขายเป็น signature ไปนะคะ ของทั้งตัวกรีลิชเองแล้วก็ของทีมด้วยแหละ
ครับ
มันคืออ่า moment แห่งการเฉลิมฉลองอะนะ
น่า
ซึ่งนอกจากเออร์ลิงฮาแลนด์ที่ได้เป็นดาวซัลโว สอง ปีติดนะคะ ก็มีฟิลโฟเดนด้วยที่ได้รางวัล Player of the Year ก็คือเป็นแข้งยอดเยี่ยมแห่งปี ก็สมมงอะค่ะสมควรแล้วที่เขาจะได้ เพราะว่าฤดูกาลนี้นะ ถ้าสมมติแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่ได้มีฟิลโฟเดนนี่ก็อาจจะมาไม่ถึงแชมป์เลยก็ได้ เพราะว่าการที่
มีส่วนสำคัญเยอะมาก
เนาะการที่ขาดทั้งเควินเดอบรอยน์แล้วก็เออร์ลิงฮาแลนด์เองก็ไม่ได้ฮอตเท่าเดิม ถึงแม้ว่าจะยังเป็นดาวซัลโวอยู่แต่ว่านี่แหละค่ะฟิลโฟเดนเป็นพระเอกของเรือใบสีฟ้าในฤดูกาลนี้อย่างแท้จริงอ่ะส่วนอนาคตของเป๊ป
ครับ ครับ
กวาร์ดิโอล่าค่ะ ก็เหมือนกับว่าตอนนี้เนี่ยแนวโน้มที่เขาจะไม่ต่อสัญญาก็คือเหลือปีสุดท้ายนะฤดูกาลหน้า สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า น่าจะค่อนข้างชัวร์แล้วว่าเป๊ปจะอยู่แค่จนถึงครบสัญญาเท่านั้นนะคะ
ครับ
ไม่ได้ไปต่อหรือไม่ได้ขยายอะไรเพิ่มเติม ทีนี้แล้วเนี่ยมันก็เลยทำให้ทางบอร์ดบริหารของแมนซิตี้เองก็ไม่สามารถจะอยู่นิ่งเฉยได้นะคะ
อืม
เขาก็มีการเริ่มมองหาแล้วว่าถ้าเกิดเป๊ปจะไปจริงๆ ใครล่ะที่จะมาแทน
อือหือ
คือตอนเนี้ยมันเหมือนกับกำลังกุนซือเนี่ยกำลังฮิตลูกศิษย์เป๊ปกันหมดเลย เพราะว่ามีทั้งอาร์เตต้า
อ๋อ
มีทั้งของอะไรนะเลสเตอร์อ่าเอนโซมีกอมปานีนะคะ
เอนโซมาเลสกา อ่า แวงซองกอมปานี
แต่ทีเนี้ยเหมือนกับว่าทางอังกฤษเขาบอกว่าคนที่เป๊ปชอบอ่ะคือเดซบี
โอ้เหรอฮะ
อืม
อืม
คนที่อยู่ในใจเป๊ปอะคือเดซบี้แต่ก็ไม่รู้ไงว่าเดซบี้เนี่ยจะโดนฉกชิงตัวไปก่อนตั้งแต่ปีนี้ซัมเมอร์นี้แล้วหรือเปล่า
อ่า อืม และก็ถ้าหาก เขาไปคุมทีมใหม่
ค่ะ
คือตอนที่เขาออกจากไบรตันแน่นอนที่แถลงแล้วแต่ว่าทีมใหม่เขาเนี่ย
อือหือ ค่ะ
ไอปีหนึ่งสมมติก่อนเป๊ปไปเนี่ยมันจะประสบความสำเร็จหรือว่าล้มเหลวยังไม่รู้ไง
ค่ะ
ถูกว่าเพราะอย่างแกรมพอตเตอร์ตอนอยู่ไบรตันก็มีแต่คนชม
อือหือ อืม
แล้วก็บอกเลยนะครับว่าหลังจาก สองพันยี่สิบห้า เนี่ยแมนซิตี้จะต้องหาคนที่เนียนมากๆนะครับมาแทนเป๊ปนะครับและคนคนนั้นเนี่ยจะกล้ามาหรือไม่
มันยากมากนะคะ
ยากมากครับ คุณลองคิดดูเลยครับว่า ผมใช้คำว่ายากต่อจากลิเวอร์พูลนะในมุมมองผมผมว่างานลิเวอร์พูลยากกว่า
อืม
เพราะว่าการสนับสนุนของบอร์ดบริหารแมนซิตี้เนี่ยเงินมันเยอะถ้าพูดตามตรงถูกป่ะเอาเอาง่ายๆขี้หมูขี้หมาก็เดี๋ยวมีเงินให้เสริมแต่อาร์เนอร์สล็อตเนี่ยโอ้โห
อืม อืม อือหือ ค่ะ
ยากนะ
อือหือ
จะต่อคือคล็อปเขาเอานักเตะเกรด B เป็น A ป่ะแต่เป๊ปนี่คือเขา
ค่ะ
master chef ไงแต่ก็ยากอยู่ดีเพราะต่อให้คุณมี
อ่า
เงินแค่ไหนคุณก็จะทำแบบกวาร์ดิโอล่าได้ไหมอะที่มันมีแชมป์ทุกปีอะ
อืม คือต่อให้มีเงินแต่ว่าสุดท้ายแล้วนักบอลเองอ่ะบางทีเขาจะย้ายทีมทีเขาก็ต้องดูก่อนไหมว่าผู้จัดการทีมคนใหม่คือใคร
อืม ใช่โค้ชใคร ใช่
คนที่เขาถ้าเขาจะมา work under อ่ะจะมาทำงานด้วยมันจะเป็นใครอ่ะ
ต่อจากเป๊ปอะ โอ้ผมดูทรงแล้วถ้าไม่ใช่ลูกศิษย์เขาเนี่ยคนจะมารับงานต่อนี่ร้อนๆหนาวๆมากเลยนะ
ค่ะ
เขาจะกล้าเซ็นสัญญาเกินสามปีป่ะนั่นคือคำถาม
โอ้
ถูกป่ะเออนะครับอ่ะนี่คือเรือใบสีฟ้านะครับก็ยังคงสุดยอดครับกับการได้สี่ปีซ้อนสำหรับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ
ค่ะ